และนี่คือพูลวิลล่าสวยติดอ่างเก็บน้ำมาบประชัน เงียบสงบบรรยากาศดี เดินทางสะดวกขึ้นมอเตอร์เวย์หรือจะไปพัทยาก็ง่าย พื้นที่ใช้สอยถึง หกร้อย ตารางเมตร บนพื้นที่กว่า เก้าสิบเก้าจุดหก ตารางวา เริ่มกันตั้งแต่ทางเข้ากับประตูพร้อมระบบ smart lock และประตูโรงรถแบบรีโมท เดินเข้ามาจะเจอตู้ใส่รองเท้าถึง สอง ตู้ จุกๆกันไปเลย จะไม่พูดถึงไม่ได้กับสระว่ายน้ำที่มีมาให้พร้อมระบบน้ำไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว เข้ามากันที่ห้องโถงบอกได้เลยว่าสวยโดนใจสุดๆ มีครัวฝรั่งและตู้แช่ไวน์ด้วย กลางห้องโถงมีโต๊ะใหญ่แบบจุใจ นั่งกันได้ทั้งครอบครัว หรือใครสายปาร์ตี้ก็มานั่งสบายๆได้เลย มาโซนโซฟากันบ้างดีกว่า ตรงนี้มีทีวีให้นั่งดูชิลๆ โซฟาหนานุ่มนั่งสบายสุดๆ บ้านหลังนี้มีครัวไทยให้ด้วย ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นเข้าห้องโถง เพราะมีทั้งประตูและฮูดดูดฟันมาให้พร้อม อุ้ยพูดซะเยอะลืมบอกฟังก์ชันของบ้านนี้เลย บ้านหลังนี้มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง สระว่ายน้ำ บอกได้เลยว่าจุใจสุดๆ ขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่า บันไดสวยมาก ห้องนอนข้างบนจะมีทั้งหมด สาม ห้อง บอกเลยว่าไม่มีเล็กเลยสักห้อง ทุกห้องจะมีระเบียงให้เดินออกรับลมได้สบายๆ ก่อนไปห้องนอนใหญ่ขอแวะห้องน้ำก่อนแล้วกัน ห้องน้ำแบ่งโซนได้ดี มีอ่างให้แช่ได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ใครสายแช่อ่างพลาดไม่ได้บ้านหลังนี้ มากันที่ห้องนอนใหญ่ ผมเข้ามาห้องนี้ครั้งแรกต้องร้องเลยว่า
Oh my God!
ทั้งใหญ่ทั้งยาว น่าอยู่สุดๆ สามารถใช้ชีวิตในนี้ได้ทั้งวันเลย มีระเบียงใหญ่ มีหลังคามูนรูฟเปิดดูดาวได้ด้วย ถ้าหากใครสนใจบ้านหลังนี้ ติดต่อพวกเรามาได้เลย